ตอนนี้เราก็ ถึงจุดชมวิวกันแล้วนะฮะ อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปยัง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับ ตอนนี้ผมก็รอคิวอยู่นะครับ ซึ่งเรือเนี่ยเขานัดประมาณ 8:20 นะครับ แต่ว่าเราก็มาถึงประมาณ 8:30 นะฮะ มาเลทหน่อยนะครับ แต่ว่ายังทันอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็รอขึ้นเรือ นี้นะครับ ไปยังหมู่เกาะอ่างทองนะครับ เรือก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ตอนนี้ชั้นบนก็เต็มแล้วนะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ วันนี้ผมก็ ลงมานั่งชั้นล่างนะครับยังมีที่ว่าง ให้เราได้ นั่งนะครับ ส่วนโซนข้างหลังนะก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่วิวสวยมากเลยนะครับ ตอนเช้าอากาศดีมากนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ในการเดินทางไปถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับ ซึ่งพอๆกับจากดอนสักมายังเกาะสมุยเลยนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะฮะ ระหว่างทางเราก็ชมวิวข้างทางนะครับ หรือไม่ก็ นอนหลับพักผ่อนตามสบายนะครับ จับจองพื้นที่ได้เลยนะ จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนะครับ เป็นชาวต่างชาติซะเยอะนะครับ ระหว่างทางเราก็สามารถเดินออกมาสูดอากาศนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิวได้เลยนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ ค่า เดินทางค่าทริปนะครับ รวมทั้งหมดก็ คนละประมาณ 900 บาทนะครับ ถ้านั่งเรือพายเรือคายักด้วยก็จะเพิ่มอีกนะฮะประมาณ 200-300 นะครับ รวมทริปทั้งหมดนะครับผมใช้เงินทั้งหมด ประมาณ 2,100 บาท แล้วก็จะมีค่าเข้าอุทยาน 30 บาทด้วยนะครับ เมื่อใกล้ถึงฝั่งนะครับ ก็จะมีเรือเล็กนะครับ มารับเราแล้วก็ไปยังเกาะนะครับ ก็จะบรรจุคนได้ต้องหลายๆเที่ยวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในเรือใหญ่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 70 กว่าคนนะครับ แดดก็กำลังร้อนเบาๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีเรือเล็กมาเทียบนะครับ เราก็ออกเดินทางไปยังเกาะนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเรือใหญ่นะฮะ เพราะว่าเรือใหญ่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับเกาะก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะดูน้ำทะเลนะครับ สีน้ำใสมากเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ ขึ้นเขาไปประมาณกว่า 300 เมตรนะครับ เพื่อที่จะไปยังจุดชมวิวนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายระหว่างทางให้ดูนะครับ ว่าลำบากขนาดไหนนะครับ กว่าจะให้ผู้ชมได้ดูวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องถือกล้องไปแล้วก็เดินขึ้นเขาแบบชันๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้ครับเราก็เดินขึ้นมา เรื่อยๆแล้วนะฮะ เห็นได้ว่า มันชันมากเลยนะครับ ทั้งหิ้วของหนักนะครับทั้ง ถ่ายไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นเขาไปด้วยเนี่ย เหนื่อยมากเลยนะครับ ดูความสูงนะ เราขึ้นมา ไกลพอสมควร ตอนนี้เราก็ถึงจุดแวะพักอีกที่หนึ่งนะครับ จุดชมวิวทิวทัศน์ผาจันอีก3ผาจรัส300 เมตรฮะ ไปกันต่อครับ โอ้ดูความสูงนะครับที่ขึ้นมา ไม่รู้ว่ากี่เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะแต่ว่า สูงมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วเราก็ยังสูงขึ้นไปอีกนะ ตอนนี้ฮาเรก็130กว่านะฮะ เหลืออีกประมาณ100 เมตรเราก็จะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เอาละครับเอาใจช่วยผมด้วยนะครับเพื่อ ให้ได้วิวสวยๆไป ให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เอาละครับเราไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ ถึงจุดชมวิวกันแล้วนะ ดูฮาร์ดเลยนะ144โอ้ย เอาครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหน้านะฮะ คุ้มไหมล่ะครับท่านผู้ชม ผมว่า ได้เห็นวิวหลักล้านเนี่ยรู้สึกว่าเราขึ้นเขามาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ธรรมชาติช่างสวยงามมากเลยนะครับ เห็นท้องฟ้าเห็นทะเล สีฟ้าตกกระทบนะครับ จุดชมวิวเมื่อกี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้ รองนะฮะ อันนี้ก็จุดชมวิวของจริงนะอยู่ข้างบน เราก็ถึงจุดชมวิวนะครับ สวยมากเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มนะครับที่ได้ขึ้นมา top view ตรงนี้นะฮะ
เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการลงเขานะครับ เวลาลงเนี่ยใครบอกว่าง่ายกว่าขึ้นนะครับ ยากเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชันนะครับ บันไดนะฮะแล้วก็
ไปไหนมัน
จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เราก็จะค่อนข้างที่จะต้องระวังนิดนึงนะฮะ
นี่เราก็กำลังจะลงกันแล้วนะฮะ ใกล้ถึงพื้นดินแล้วนะครับโอ้ยสุดมากนะครับขึ้นเขารอบนี้สูงแล้วก็ชันมากนะครับนิดเดียวแล้วเราก็จะถึงข้างล่างโอ้ขึ้นก็เหนื่อยนะครับ ลงก็เหนื่อย ทางนี้ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยนี่เราก็ถึงข้างล่างแล้วนะครับโอ้ยสุดจริงๆเส้นทางชันมีหินแหลมคมโอ้ยเย้ค้างไว้นะ
ค่ะ ขึ้นไปข้างบนหมดแล้วหลับ
มื้อเที่ยงบนเรือนะครับ ก็มีอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ มีทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะครับให้เรากินรวมอยู่ในทริปแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ